เปิดดวงลัคนาราศีมังกรประจำเดือนเมษายนนี้ เป็นเดือนที่ได้เวลาแห่งความสุขเฉลิมฉลอง มีข่าวดีเรื่องบ้านรถที่ดินครอบครัว และรับทรัพย์อื้อซ่าลูกบริวารพารวย สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อาจารย์มาในธีมดาวพฤหัสบดีเลยนะครับ เพราะท่านจะย้าย สิบเก้า เมษายนนี้แล้วครับ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรมีเฮอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ และเดี๋ยวอาจารย์จะทำคลิปเจาะลึกนะครับ ดาวพฤหัสบดีย้ายเตรียมรับชมกันได้นะครับ และแน่นอนครับ คลิปนี้อาจารย์ก็ยังจะดูให้ครบทั้งเจ็ดเรื่องนี้เลยนะครับ แบบละเอียด ไปฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับ มีปัญหาก็จะได้แก้ก่อนครับ และท้ายคลิปก็มีเลขนำโชคด้วยนะครับ ถูกรางวัลได้เงินกันไปหลายคนแล้วนะครับ ตรงนี้ ฟังกันให้จบเลยนะครับ อ่า เริ่มที่ตัวเรากันก่อนเลยนะครับ แน่นอนครับ ชาวมังกร ดาวเสาร์หรือเลขเจ็ดครับ เป็นดาวประจำตัว ท่านได้ลอยอยู่ในเรือนการเงินแล้ว อยู่บ้านพระราหูบ้านคู่มิตรนะครับ และไม่มีดาวอะไรมาทำมุมถึงครับ เพราะนี่เป็นทายดาวจร ก็แสดงว่าจะมีลู่ทางช่องทางโอกาส สุขภาพอะไรดีๆเนี่ย เข้ามาทำให้เราเนี่ย มีแรงกายแรงใจที่จะสู้ที่จะลุยให้ประสบความสำเร็จ บวกกับดาวเกตอีกครับ ที่ไปลอยอยู่ในภพสุภะครับ ส่งผลให้เราเนี่ยมีเซนส์แรงลางสังหรณ์แม่น sixth sense ดีนะครับ คาดการอะไรไว้มักจะเป็นจริง นี่เห็นไหมหนุนนำชีวิตเราได้อีกก็ไปทำบุญเสริมดวงก็ยิ่งดีเข้าไปอีกนะครับนะเห็นไหมเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเป็นจังหวะที่ดี และดาวพฤหัสครับ โคจรได้ราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า แสดงอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยได้ตำแหน่งที่ดีอีก โอ้โห และดาวพฤหัสเนี่ยเป็นสี่อีกครับ พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย สุขสามนี้จะเจริญยิ่งยศนาครับ เห็นไหมนี่ก็ดีอีกครับ และไม่ได้หมดเพียงแค่นี้นะครับ ยังมีอัมพุอุดมเกณฑ์อีกครับ มีดาวพฤหัสเป็นสี่แก่ ลัคนาราศีที่เป็นสัตว์น้ำก็คือมังกรนี่เห็นไหมเพราะนั้นได้สามตำแหน่งนี่เฮงสามต่อเลยนะครับ สุดๆครับ เลยบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ต้องเฉลิมฉลองครับ ดวงดีมาก ดวงขึ้นมาก เฮงแบบสุดๆครับ รู้ไว้เลย จากนี้ทำอะไรไปมีเกณฑ์ มีคนเมตตา มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ ทำให้เราประสบความสำเร็จ ชัดๆเลยคือหลัง สิบเก้า เมษาไปแล้วครับ โอ้โห ยินดีด้วยเลยนะครับ ตรงนี้ อ่า ทีนี้มาดูการเงิน การเงินก็ดาวราหู แต่ก็มีดาวเสาร์ไปลอย มันก็ตัวเราแหละไปหาเงิน แสดงว่าเงินทองที่ได้มาเนี่ย ได้จากตัวเราเอง ความรู้ความสามารถ สติปัญญา ความเก๋าประสบการณ์ นี่ได้หมดเลย หรือการประยุกต์แอพพลายต่อยอดเนี่ย จะคิดไอเดียอะไรดีๆออกในช่วงนี้ได้เยอะนะครับ ก็ไปลงมือทำก็สำเร็จ ส่วนดาวการเงินดาวราหูเราเห็นไหมครับ เป็นเทวีโชคไม่พอไปเจอดาวพฤหัสบดีได้ราชาโชคอีกแหม่ก็สวยงามนะครับแต่พฤหัสกับราหูเนี่ยเขาเรียกคู่ค้าขายครับแสดงว่าจะมีเกณฑ์มีคนมาชวนทำธุรกิจหรือมีเกณฑ์จะต้องแบ่งปันผลประโยชน์แบ่งรายได้เจรจาต่อรองกันในเดือนนี้มีแน่นอนก็ทำไปเลยนะครับ ราหูเจออาทิตย์ครับดาวการเงินเจอดาวอาทิตย์อาทิตย์มาจากเรือนมรณะแปลว่ามีเกณฑ์ต้องเดินทางไกล เดินทางแล้วได้ตังค์หรือมรณะแปลว่าอะไรแก้ปัญหาและได้เงินอ้าวอย่างนี้ก็ได้หรือออนไลน์มากยิ่งขึ้นหรือไปติดต่อคนใหญ่ๆโตๆแล้วทำให้เรามีเงินมีทองก็ได้อีกนะครับ สอง ดาวพุธอีกครับราหูไปเจอพระพุธดาวการเงินเจอดาวพุธคู่ศัตรูพุธอันธพาลวิวาทราหู แปลว่าต้องไป เคลียร์หรือมีปัญหาก่อนแล้วถึงจะได้เงินนะครับแต่ถ้าได้เนี่ยได้เยอะเห็นไหมหรือต้องมีการเซ็นเอกสารต้องพูดเจรจาค้าขายนายหน้าคนกลางโอ้โหเรียกว่าการเงินเนี่ยผมบอกเลยคึกคักแน่นอนนะเพราะมีทั้งดาวพฤหัสดาวพุธดาวอาทิตย์ถึงแม้จะเป็นคู่ศัตรูกันก็ตามนะแต่ผมเชื่อว่า ดวงเราดีอ่ะยิ่งดาวเสาร์ไปลอยในเรือนการเงินน่ะเราจะทำทุกวิถีทางในทางที่ถูกต้องก็จะทำให้เราได้เงินเห็นไหมแล้วไปอยู่ในเรือนพันธุอีกได้จากอะไร พ่อแม่ญาติพี่น้องครอบครัวได้บ้านได้รถที่ดินอสังหาอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันดูแล้ว ผมมองแล้วยังไงก็ดีครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ยินดีด้วยนะแต่จะมากน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงนะครับแต่ให้รู้ไว้แหละว่าเออเฮ้ย ดาวการเงินแล้วโอ้โหมีดาวมาชุมนุมเยอะอย่างนี้แสดงว่าต้องมีลู่ทางช่องทางแปลว่า มันจะมีช่องทางอะไรให้มันได้ทำงานแล้วเกิดเงินเกิดทรัพย์อ่ะ ได้จากโชคลาภก็ได้เนี่ยทำไปเลยครับแล้วจะดีครับเออนะ มาในเรื่องของโชคลาภกันบ้าง โชคลาภเนี่ยถ้ามองตรงๆก็คือดาวอังคารเจ้าเรือนลาภะนะครับแต่ลาภะเนี่ยไปลอยอยู่ในเรือนอลิครับ แต่ดูให้ดีนะดาวอลิก็ไปลอยอยู่ในเรือนพันธุอ้าวนั่นแสดงว่าโชคลาภเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้จากเลขบ้านเลขรถครับ ก็อย่าลืมสิดาวราหูการเงินแล้วก็อยู่ในเรือนพันธุ บ้านรถที่ดินดาวพฤหัสเห็นไหมครับเป็นราชาโชคในเรือนบ้านรถที่ดินเนี่ยมันต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว นะครับก็เลยอยากจะบอกว่าเป็นข่าวดีที่ได้พูดไปในตอนต้นคลิปเพราะฉะนั้นก็แปลว่าเฮ้ยเราน่ะ จะมีเกณฑ์ได้บ้านรถที่ดินก็ได้หรือจะเลขบ้านเลขรถออกก็ได้แต่แน่นอนครับไม่ได้ออกตรงๆครับ มีเกณฑ์ต้องกลับด้วยเพราะโชคลาภเป็นอริไงห้าสี่สี่ห้า ห้าแปดแปดห้าแล้วก็กลับไปกลับมาหน่อยนะครับอันเนี้ยถึงจะดีนะครับเพราะนั้นโชคลาภก็เลยดูแล้วโดดเด่นบวกกับดาวศุกร์เจ้าเรือนปุตตะปุตตะก็แปลว่าเสี่ยงโชคเป็นเกษตราธิบดีอ้าวก็มีโชคได้เหมือนกันตัวเราก็ไปลอยในเรือนการเงินก็มีเกณฑ์ได้เงินจากโชคลาภก็ได้และดาวเกตอีกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาก็ไปลอยอยู่เรือนสุภะภพที่ดีเห็นไหมเพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ยภาพรวมดาวสิบดวงเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภอยู่นะครับตรงนี้ก็ยินดีด้วยแต่จะมากน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับพื้นดวงนะครับอันนี้ต้องบอกกันให้เข้าใจนะฉะนั้น เดือนนี้เฉลิมฉลองได้ทั้งเงินได้ทั้งงานได้ทั้งโชคลาภเลยนะครับตรงนี้ จัดไป ในเรื่องการงานกันบ้าง การงานดาวศุกร์เนี่ยเห็นได้ชัดว่าดาวศุกร์อ่ะ พ้นจากความเป็นปุปุปะปะแปดเมษา อ่าเพราะนั้นถ้าช่วงนี้ที่ฟังอยู่ งานมันยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางครึ่งๆกลางๆก็ไม่ต้องแปลกใจ แต่ถ้าแปดเมษาไปแล้วเป็นเกษตราธิบดีเลยนะมั่นคงสตรองเลยจะมีงานตกงานมีเกณฑ์ได้งานหลังแปดเมษาไปแล้วนะครับหรือทำงานประจำก็ได้การงานที่ดีขึ้นได้งานที่ตรงใจมากขึ้น นะครับสามารถทำด้วยตัวเราเองแล้วประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่งานไปอยู่ในภพปุตตะเนี่ยผมอยากจะฝากคือเป็นจ็อบจ็อบเคสเคสลายลายคนคนพวกงานระยะสั้นอะไรแบบเนี้ยจะดีนะครับนะเป็นไม่ต้องไปทำอะไรนานๆหรือไม่ต้องไปนั่งติดโต๊ะนานมันจะไม่ถูกโฉลกมันจะเหนื่อยและยิ่งร่วมกับดาวมฤตยูอีกเห็นไหม ต้องปุบปับฉับพลันตัดสินใจทำทันทีทำผ่านโลกออนไลน์โซเชียลหรือเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนงานได้หมดเลยนะครับถ้ามีใครมาเสนอ งานดีๆให้กับเรารายได้ดีๆทำได้เลยครับเปลี่ยนได้เลยไม่ต้องกังวลเพราะเจอดาวมฤตยูเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงครับเห็นไหมโดดเด่นเลยยิ่งดาวศุกร์เราเด่นดาวการงานเด่นแปลว่าอะไรต้องยิ้มแย้มแจ่มใส entertain ทำตัวให้มีความสุขเข้าไว้เดี๋ยวมันจะดึงดูดเรื่องดีๆงานดีๆเงินดีๆเข้าหาเราเราก็มีความสุขครับได้เงินได้ทองเลยนะต้องทำตามนี้เลยนะ ก็จะดีมากในเรื่องของการงานหรือรวมไปถึงดาวพฤหัสที่มัน อยู่ในเรือนพันธุแล้วไปเล็งกับภพกรรมะการงานเราและพฤหัสเป็นอะไรปฐมเกณฑ์ใครเห็นใครก็รักยืนเฉยๆเขาก็รักหลังสิบเก้าเมษาก็จะทำให้เรามีเจ้านายเมตตาอุปถัมภ์มากขึ้นให้งานดีๆได้ข้อเสนอดีๆอ้าวได้อีกเห็นไหม ได้อัมพุอุดมเกณฑ์โอ้โหอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งมั่นคงในเรื่องของงานนั้นเรื่องงานเนี่ยพีคมากเจริญมากปังมากยืนหนึ่งได้เลยหลังแปดเมษายนนะครับตรงนี้ยินดีด้วยนะครับ นะต่อไปในเรื่องของครอบครัวครับ ครอบครัวคือดาวอังคารครับ ดาวอังคารเราเนี่ย ถึงแม้จะไปลอยอยู่ในเรือนอริก็ตามนะแต่ดาวเจ้าเรือนอริก็ไปลอยอยู่ในเรือน พันธุบวกกับมีอาทิตย์พฤหัสพุธราหูครับ อยู่ในเรือนครอบครัวแปลว่าครอบครัวจะมีสีสันมาก สีสันก็มีทั้งรักกัน มีทั้งงอนกันทะเลาะกันได้หมดเพราะมีทั้งคู่มีคู่ศัตรูอยู่ในนั้นนะครับหรือกำลังจะซื้ออ้าวก็ได้ในช่วงเวลานี้เลยหลังสิบเก้าเมษายนนะครับกำลังดูได้บ้านที่ถูกใจได้รถที่ดีรถที่ชอบเนี่ยก็จะมาในช่วงเวลานี้นะครับแล้วยิ่งช่วงเมษายนเป็นช่วงมอเตอร์โชว์อีกเห็นไหมไปดูไปจองได้ข้อเสนอพิเศษ ได้ลดราคาถูกข้อของแถมเยอะอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือจะเป็นเลขบ้านเลขรถออกก็อย่าได้แปลกใจ โอ้โหมันพูดง่ายๆหรือไปกินไปเที่ยวกับคนในครอบครัวไปพักร้อนไป summer โอ้โหได้หมดครับดีๆทั้งนั้นเลยอย่าลืมอีกมรณะพันธุ มรณะพันธุแปลว่าอะไร ไปพักร้อนไป holiday นอกบ้านหรือมีเกณฑ์จะทำบ้านซ่อมบ้านซ่อมรถใหม่ก็ได้ทำแล้วดีขึ้นเพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวแห่งความสำเร็จดาวที่เป็นมหาอุดด้วยยิ่งใหญ่ ทำเลยครับดีๆทั้งนั้นไม่ได้ขัดศรัทธาอะไรเลยนะครับเห็นแล้วยินดีด้วย อ่าในเรื่องความรักกันบ้าง แหมแน่นอนครับ ก็ไม่มีดาวอะไรร้ายๆไปทำมุงในเรื่องคนรักสองดาวเสาร์ที่แบบเสาร์ทับลัคทับจันทร์จะพันร้ายเกิดวิบัติชิบหายลูกไม่นี่ก็ไปหมดแล้ว ดาวศุกร์ก็เป็นเกษตรโอ้โห เนี่ยผมดูแล้วความรักสุขสดใสครับใช้คำนี้ได้เลยนะและยิ่งดาวพฤหัสเป็นปทุมเกเนี่ยที่บอกว่ายืนเฉยๆเขาก็รักก็คนโสดก็จะมีคนมารักมาชอบเรา แต่คนเหล่านั้นก็ไม่ได้คนไกลตัวคนที่ทำงานก็ได้คนใกล้บ้านก็ได้ฮ่ายินดีด้วยนะครับก็จะเริ่มมีเข้ามานะคนโสดก็ยินดีด้วยคนมีคู่ก็เรียกว่า คึกคืนมีความสุข entertain ไปกินไปเที่ยว ได้ด้วยกันนะครับไม่ค่อยทะเลาะมีปากเสียงอะไรกันมากมายนะครับโอ้โหเรียกว่าโดดเด่นครับเรื่องความรัก ยินดีด้วยหรือหุ้นส่วนก็ได้นะ ความรักคือผมมองว่าเป็นภพปัตตานีไงปัตตานีแปลว่าหุ้นส่วนหุ้นส่วนก็จะสมัครสมานสามัคคีมีคนชวนทำนู่นทำนี่เพื่อให้ได้ตังค์มากขึ้นก็ได้หรือลูกค้าเข้ารัวๆทั้งจากออฟไลน์ออนไลน์เนี่ยไปทำให้หมดเลยนะครับจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษยินดีด้วยนะครับ สุดท้ายเรื่องลูกและบริวารอันนี้ก็ต้องบอกว่าโดดเด่นครับ เพราะอะไรก็ดาวศุกร์นะเป็นเกษตราธิบดีในภพปุตตะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ มีการเปลี่ยนแปลงบริวารใหม่ก็ได้อ่ะเพราะเจอดาวมฤตยูเปลี่ยนใหม่แล้วได้ดีกว่าเดิมก็ดีเลยถ้าคนเก่าอยากจะออกก็ออกไปรับคนใหม่มาก็ได้นะครับตรงนี้หรือมีงานอะไรก็กระจายให้ลูกน้องทำเต็มที่ได้เลยเพราะเขาเป็นเกษตรเขาจะทำได้เป็นอย่างดีมั่นคงหรือไปทำผ่านโลกออนไลน์เยอะขึ้นเพราะอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูเห็นไหมครับหรือให้เขาแต่งตัวดีๆนะครับหรือพาเขาไปกินไปเที่ยวไปเลี้ยงหน่อยเพราะพอเขาได้รับการ entertain ที่ดีเนี่ยเขาจะทำงานได้ดีมากเพราะดาวลูกน้องเราเป็นดาวศุกร์ชอบสังสรรค์สนุกสนานเฮฮากินเที่ยวเพราะฉะนั้น เรารู้ดาวเห็นไหมแล้วเอาดาวมาบริหารชีวิต พอเขาชอบเรื่องนี้แล้วเราทำให้เขาถูกใจเขาก็จะไปทำงานให้เราเป็นอย่างดีหากลับคืนให้เราเป็นร้อยเท่าพันเท่าเห็นไหมนี่ดูเจาะลึกจากพื้นดวงเลยนะครับอืมลูกเราก็เหมือนกันพาไปกินไปเที่ยวพาไป entertain นะครับ รับรองเลยเดี๋ยวลูกจะน่ารักไม่งอนอะไรอย่างเงี้ยได้อีกเหมือนกันหรือลูกจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เรียน เปลี่ยนแปลงเรื่องงานของเขาก็ได้แต่เปลี่ยนแล้วดีครับเพราะเป็นเกษตราธิบดีนั่นเองนะครับนะโดยรวมแล้วเรื่องนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ฝากหน่อยสำหรับคนยังไม่พร้อมจะมีลูก เพราะมฤตยู จะทำให้ท้องก่อนแต่งและต้องไปทำแท้งก็จะมีปัญหาดวงเราก็จะตกนะครับ แต่ถ้าอยากมีเนี่ยก็มีเกณฑ์จะได้บุตรไว้สืบวงตระกูลอ่าสมใจอยากได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ยินดีด้วยนะสรุปเฉลิมฉลองแน่นอนเดือนนี้ เลขนำโชคครับห้าหนึ่งสี่แปดศูนย์ครับขอให้ชาวมังกรทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับตรงนี้และถ้าใครนะครับอยากดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวา add ไลน์ที่ขึ้นอยู่นี่นะครับแล้วทำตามในไลน์บอกได้เลยหรือฟังต่อให้จบจะบอกว่าดูแล้วได้อะไรบ้างค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรแล้วยังมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลมีไว้ดีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับแล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้างนี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ